สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าน้องหวึงนะคะเรียกง่ายๆว่าน้องหวึงก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้น้องหวึงมีแนวทางฮานอยนะคะ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ แนวทางฮานอยของวันที่ 30 มีนา 2564 นะคะ เป็นฮานอยสูตร 2 นะคะพี่น้องค่ะ ฮานอย สูตร 2 นะคะพี่น้อง เห็นไหมเอ่ยฮานอยสูตร 2เด่นนะคะเด่น ก็จะมี 7 กับ 4 ค่ะพี่น้อง 7 กับ 4 นะคะพี่น้องค่ะ จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะอยากมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องค่ะ คำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด่น 7 กับ 4 นะคะเด่น 7 กับ 4 7 7น้องหวึงก็จะมี 73 74 78 71 72 7 77 ส่วน 4 เด่น 4 4 ก็จะมี 40 41 43 44 45 แล้วก็ 46 46 นะคะพี่น้องคะ ตารางกำลังวันของน้องหวึงรอบนี้ ตารางกำลังวันนะคะ 5 นะคะ มี 7 3 มี 0 4 8 1 นะคะพี่น้องคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องคะแนวทางค่ะแนวทางมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหวึงด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนครั้งต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะ พี่น้องค่ะ โชคดีกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ